ปอผีอยู่กับฉันนะช่วยได้ อ้าย มาค่ะ มีกั้นเครื่อง
พอเกิดฝั่งที่ไม่กั้นเครื่อง
ตัวอะไรอ่ะ ไม่กล้าออกไป
ยังไม่เห็นเหมือนกัน
เห็นหรือยัง
ยังไม่เห็นแต่เจอเจอสัญลักษณ์สีเหลืองแล้ว โอ๊ย เจอแล้วเดอะเลด โอ้ย
<laughs> ไหวไหม
เอาเจอเพื่อน
อีลุงบิวย่อทั้งเกมเลย
เดี๋ยวไปหาโทเทมก่อน เดี๋ยวไปหาโทเทมฮิวก่อน เมื่อกี้กำลังจะจุดเลยผีมา ไม่รู้จะทันนะ
โอ้ยลุงบิวมึงจะเลิกลากทำไมวะอีดอก
โอ้ยกดผิดอีกแล้ว
ผีมาอีลุง
ได้นี่ เจออีกแล้ว สามครั้งเลยเหรอวะ สุดยอดไปเลย ได้เหรอวะ
<laughs> อีลุงบิววิ่งไป เอา อย่าดิ้น ปอผีอยู่กับฉันนะช่วยได้
โอเค ช่วยแล้ว
มันมาเอาฉันแล้ว อ้าย โล่งมากเลยตรงเนี้ย
โอ้ยไม่ได้ใช้ไม้นะ
ไปเอาอีลุงบิวนู่น ไม่ไม่ฝั่งนี้อย่ามานะ ฝั่งบ้าน เหมืองแร่อะ
โอเค
อีลุงบิว <laughs> อีลุงบิวอีดอก
<chuckles>
มันวิ่งไปไหนของมันก็ไม่รู้ มันไม่ล้มไม้ ผีไล่ฉัน อ้า ลุงบิวมันล้มตรงไม้เว้ย โอ้ยปอฉันไม่ไหวแล้ว คิดแล้วผีเครื่องฉัน
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวจะไปช่วย
ผีตาบอดเด้อ ไปช่วยลุงบิวหน่อย ผีกลับไป ผีกลับไป
โอ้ย
<laughs> โอ้ย แต่ละคน เจ็บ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 
ผีมันตามเธอ
จริงเหรอ อุ้ยจริงด้วย
เธอไปหาโทเทมไฟเอยโทเทมฟ้าใช่ไหม
เออ
ฮิวได้ไหม
เฮ้ย มันไล่ฉันนะดิ โอ้ยเบสเมนต์ด้วย อ้า มันโกรธแค้นฉัน
เธอไปทำอะไรมันอ่ะ
ฉันส่องไฟใส่หน้ามันหลายรอบมาก
อ๋อ
เฮ้ยอย่าเอาลง basement อย่าเอาลง basement มาเอาฉันลง basement นะเธอ
ถ้ามันไม่เฝ้านะเดี๋ยวไปช่วย
ไม่เฝ้า
เดี๋ยวต้องหาโทเทมจุดใหม่ก่อน
นางยังไม่กระทืบ เฮ้ยกระทืบแล้ว
เพื่อนอยู่ตรงไหนอะ
เธอ เพื่อนอยู่ฝั่งเดียวกับพวกเธอสามคนเลยใครนั่งอยู่น่ะ
ฉันปอปั่นอยู่
อีลุงบิวย่อทั้งแมปค่ะ
อุ้ย เฮ้ย ผีมาแล้ว ฉันตายแน่เลย
โอ้ยเพื่อนปั่นอยู่อ่ะ
เออ
ลุงเร็วๆลุง ลุงกำลังมาช่วยฉันลุง
แล้วอีคอเดตทำไมมันไม่รอช่วยกู
<laughs> วิ่งมากันหมดเลยลุงเร็วๆลุง ลุงช่วยด้วย อีคอเด็ดจุกอยู่ปะวะ
ไม่จุกไม่จุกผียังอยู่กับปออยู่
ใครช่วยปอ
คอเดต ผีกลับไปนะ ไม่รู้มันจะกลับมาหรือเปล่า
ผีอยู่กับฉัน อ๋ออีบ้า
มีแทงหลังไหม
มีมี จะโดนหรือเปล่า เออ มาตามมา ใช้ทางหลังไปแล้วด้วย นี่ ว้าย ตุยแล้วตุยแล้วตุยแน่ๆตุยแน่ๆอ้าว โอ้ย มันโกรธอะไรฉันว่าอีลุงบิวแอบทั้งเกมเธอ มันเข้าตู้อีกแล้ว ผีเอาฉันตายแน่
ผีมาหาฉัน
ไม่มีใครช่วย
กระทืบเครื่องอยู่
เธอเธอเธอมันมันอยู่มันอยู่เธอระวัง พอระวังโดนดึงหลัง
หนีไปหนีไปทางนู้น
<laughs> ลุงมาช่วยฉันแล้วลุงมาแล้ว อีลุงฆ่าฉัน
มีบอลโล่ไหม
มันไม่ตี
มันคิดว่ามีบอลโล่มันเลยหน้าต่างไป มีบอลโล่
โอ้ยฝั่งนี้โล่งอะดิ
ฝั่งนั้นยังไม่มีใครเล่นเลยไม่ใช่หรอ เออเล่นไปแล้วนี่หว่า
ตายแน่ๆ โอ๊ย ฉันเล่นเกมไหนฉันก็โดนผีไล่คนแรกตลอดเลย แล้วก็ตุยคนแรกอีกแล้ว
เธอเธออย่าไปส่องไฟฉายเขานะ
<laughs> เพื่อนก็ปั่นไฟช้าช้า อีลุงบิวมันแอบทั้งเกมอ่ะ พวกเธอต้องรีบปั่นรีบออกแล้ว quest ฉันคือเล่นเจค พาร์คแล้วก็รอดชีวิต ได้มาหนึ่งจุดก็ยังดีวะ
ฉันไม่รอดละ